นี่เป็นภาพของชาวเมืองอู่ฮั่นอยู่ที่มณฑลหูเป่ยเนี่ยนะคะไปเดินทางออกสู่โลกภายนอกต้องใช้คำว่าโลกภายนอกจริงๆนะเพราะว่าในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาต้องเก็บตัวกันอยู่แต่ภายในบ้านนะคะนี่ก็เรียกว่าเป็นการเดินทางสู่โลกภายนอกอีกครั้งเมื่อวานนี้นะคะเมื่อรัฐบาลประกาศยกเลิกมาตรการปิดเมืองหรือว่าล็อกดาวน์แล้วก็มาตรการป้องกันต่างๆที่บังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมหรือนาน เจ็ดสิบหก วันค่ะเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยผู้ที่ได้รับรหัสสีเขียวเป็นรหัสด้านสุขภาพเนี่ยนะคะผ่านทางแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือจะได้อนุญาตให้เดินทางออกนอกเมืองได้เป็นครั้งแรกโดยการขนส่งสาธารณะทั้งรถไฟแล้วก็รถยนต์ค่ะก็เริ่มกลับมาให้บริการหลังจากที่รัฐบาลรายงานสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เมื่อวันอังคารว่าไม่มีผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่มีการรายงานสถิติและเผยแพร่สู่สาธารณชน โดยนายหูชูกวงประธานการประชุมหารือด้านการเมืองของจีนบอกว่าการควบคุมการแพร่ระบาดและการป้องกันยังเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกในอู่ฮั่นและประชาชนควรจะเตรียมความพร้อมอยู่เสมอย้ำว่าการไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีความเสี่ยงหลงเหลืออยู่ในเมืองนี้โดยหน้าที่ในการควบคุมการระบาดและการป้องกันก็ยังคงถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เมืองอู่ฮั่นประกาศคุมเข้มการเดินทางอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยเพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสในเมืองและสั่งให้ปิดธุรกิจทั้งหมดในเขตเทศบาลซึ่งมีประชาชนอาศัยอยู่มากถึง สิบเอ็ด ล้านคนรัฐบาลกลางเองก็ยกย่องนะคะการใช้มาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัดจนทำให้อัตราการติดเชื้อลดลงและการระบาดใหญ่ขณะนี้ก็อยู่นอกจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ โดยหลังจากที่ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ทำให้บรรดาห้างสรรพสินค้าเองก็ต้องกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะคะประชาชนในพื้นที่ชุมชนที่ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดเชื้อก็ได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านได้แต่จำกัดเวลาอยู่ที่ สอง ชั่วโมงค่ะและนับจากวันนี้เป็นต้นไปทางการอนุญาตให้ประชาชนสามารถใช้บริการรถขนส่งสาธารณะได้หากพวกเขาได้รับ คิว อาร์ Code ทางสมาร์ทโฟนเพื่อใช้สำหรับสแกนซึ่งรหัสดังกล่าวเนี่ยก็คือเฉพาะตัวแต่ละคนเลยแล้วก็เชื่อมโยงกับข้อมูลสุขภาพของตัวเองด้วยนอกจากนี้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์ทางการแพทย์และสิ่งจำเป็นรายวันอื่นๆก็จะได้รับอนุญาตกลับไปทำงานได้ตามปกติแล้วส่วนอุตสาหกรรมที่มีผลต่อห่วงโซ่อุปทานของชาติและโลกก็จะได้รับการอนุญาตให้เปิดการผลิตได้อีกครั้ง แต่ว่าทางมหาวิทยาลัยรวมถึงโรงเรียนระดับต่างๆนี้ยังคงเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปจนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะคะ